สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน คืนนี้ผมมีเรื่องราวที่น่าขนลุกขนพองมาฝากกันอีกเช่นเคย เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากความบังเอิญ จากของมือสองชิ้นเล็กๆ ที่ดูไร้ค่า แต่มันกลับนำพาบางสิ่งบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวตามติดเจ้าของใหม่ไปทุกที่ ไม่ว่าจะหนีไปไกลแค่ไหนก็ตาม ลองจินตนาการดูนะครับว่า ถ้าเสียงที่คุณได้ยินอยู่ข้างหูตลอดเวลา ไม่ได้มาจากคนเป็น แต่มาจากเจ้าของเดิมที่ตามมาทวงของรักคืน คุณจะทำอย่างไร เรื่องราวนี้มีชื่อว่า เสียงกระดิ่งปริศนา เรื่องมันเริ่มต้นขึ้น เมื่อเอก ชายหนุ่มพนักงานออฟฟิศทั่วไปที่ชื่นชอบการเดินตลาดนัดของเก่า วันนั้นเป็นคืนวันศุกร์ที่อากาศค่อนข้างอบอ้าว เอกเดินลัดเลาะไปตามแผงขายของมือสองในย่านชานเมือง แสงไฟนีออนสลัวสลัวกับผู้คนที่เดินเบียดเสียดทำให้บรรยากาศดูวุ่นวาย แต่สายตาของเอกกลับไปสะดุดเข้ากับแผงขายของเล็กๆ ที่ปูผ้าสีดำวางอยู่กับพื้น พ่อค้าเป็นชายแก่ท่าทางแปลกๆ นั่งนิ่งไม่ร้องเรียกลูกค้า บนผ้านั้นมีของวางอยู่ไม่กี่ชิ้น แต่สิ่งที่ดึงดูดสายตาของเอกที่สุดคือ พวงกุญแจทองเหลืองเก่าๆ ลักษณะคล้ายกระดิ่งลูกเล็กๆ ผูกติดกับเชือกถักสีแดงเลือดหมูที่ดูซีดจางไปตามกาลเวลา เอกหยิบมันขึ้นมาดู ความเย็นเฉียบของโลหะแล่นผ่านปลายนิ้วขึ้นมา จนเขาขนลุกซู่โดยไม่ทราบสาเหตุ ตัวกระดิ่งมีรอยบุบเล็กน้อย เหมือนผ่านการกระแทกมา และเมื่อเขาลองเขย่าเบาๆ เสียงกริ๊งที่ดังกังวานออกมา มันฟังดูโหยหวนและวังเวงอย่างประหลาด แตกต่างจากกระดิ่งทั่วไป ราวกับเสียงนั้นดังก้องอยู่ในหัวมากกว่าได้ยินผ่านหู ชายแก่คนขายเงยหน้ามองเอกด้วยแววตาที่อ่านไม่ออก ก่อนจะเอ่ยปากขายในราคาที่ถูกแสนถูกจนน่าตกใจ เอกตัดสินใจซื้อมันมาทันทีโดยไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะเห็นว่าเป็นของแปลกดี เขาจัดการห้อยพวงกุญแจกระดิ่งนั้นเข้ากับกระเป๋าสะพายข้างใบโปรด แล้วเดินกลับห้องพัก คืนนั้นหลังจากอาบน้ำแต่งตัวเตรียมเข้านอน เอกวางกระเป๋าไว้ที่โต๊ะทำงานปลายเตียง บรรยากาศในห้องเงียบสงัด มีเพียงเสียงเครื่องปรับอากาศที่ทำงานเบาๆ เอกกำลังเคลิ้มจะหลับ แต่แล้วจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงโลหะกระทบกันแผ่วเบา กริ๊ง กริ๊ง ดังมาจากทางปลายเตียง เอกลืมตาโพลงขึ้นมาทันทีในความมืด หัวใจเต้นแรง สายตาเพ่งมองไปที่กระเป๋าสะพาย มันนิ่งสนิท ไม่มีลมพัด ไม่มีอะไรไปแตะต้องมัน เขาคิดว่าตัวเองคงหูแว่วไปเอง จึงพลิกตัวตะแคงข้าง พยายามข่มตาหลับอีกครั้ง แต่ทันทีที่หลับตา เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก ครั้งนี้มันชัดเจนกว่าเดิม เหมือนมีใครบางคนกำลังเอานิ้วเขี่ยกระดิ่งเล่นอยู่ที่ปลายเตียงของเขา เอกสะดุ้งสุดตัว รีบเอื้อมมือไปเปิดโคมไฟหัวเตียง แสงไฟสาดไปทั่วห้อง ทุกอย่างยังคงว่างเปล่า กระเป๋าสะพายยังวางอยู่ที่เดิมบนโต๊ะ เอกถอนหายใจยาว พยายามปลอบใจตัวเองว่า คงเป็นเพราะความเหนื่อยล้าจากงาน หรืออาจจะเป็นเสียงจากห้องข้างๆ ที่ทะลุกำแพงเข้ามา เขาตัดสินใจลุกขึ้นไปดื่มน้ำเพื่อดับความกระวนกระวายใจ ก่อนจะกลับมานอนต่อ โดยพยายามไม่ใส่ใจเสียงนั้นอีก จนกระทั่งเผลอหลับไปในที่สุด เช้าวันรุ่งขึ้น เอกตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกไม่สดชื่นเท่าไหร่นัก เขาคว้ากระเป๋าสะพายใบเดิมเพื่อออกไปทำงาน ระหว่างที่นั่งอยู่บนรถไฟฟ้าที่คนแน่นขนัด เสียงจอแจของผู้คนและการประกาศสถานีดังอยู่ตลอดเวลา แต่ท่ามกลางเสียงรบกวนเหล่านั้น เอกกลับได้ยินเสียง กริ๊งกริ๊ง แรกๆ เขาคิดว่าเป็นเสียงกระดิ่งจากกระเป๋าที่กระแทกกับตัวเขาตอนรถเคลื่อนที่ แต่เมื่อสังเกตดีๆ เขาก็เริ่มรู้สึกแปลกใจ เพราะแม้ในจังหวะที่เขายืนนิ่งสนิท หรือรถจอดนิ่งๆ เสียงกระดิ่งนั้นก็ยังคงดังอยู่ แบบไม่เป็นจังหวะจะโคน เหมือนกับว่ากระดิ่งนั้นมันสั่นไหวได้ด้วยตัวของมันเอง ความผิดปกติเริ่มชัดเจนขึ้นเมื่อเอกมาถึงที่ทำงาน เพื่อนร่วมงานโต๊ะข้างๆ ทักขึ้นมาว่า เอก นายเอาแมวมาเลี้ยงหรอ ทำไมได้ยินเสียงกระดิ่งคอแมวดังตลอดเลย เอกหน้าซีดเผือด รีบปฏิเสธและบอกว่าน่าจะเป็นพวงกุญแจใหม่ เขาตัดสินใจถอดพวงกุญแจกระดิ่งนั้นออกจากกระเป๋า แล้วยัดมันไว้ในลิ้นชักโต๊ะทำงาน หวังว่าเสียงนั้นจะเงียบลง แต่เปล่าเลย ตลอดทั้งบ่าย ทุกครั้งที่เอกนั่งทำงานเงียบๆ เสียงกริ๊ง แผ่วๆ ก็จะดังลอดออกมาจากลิ้นชัก เหมือนมันกำลังประท้วงที่ถูกขังไว้ เอกเริ่มไม่มีสมาธิทำงาน เหงื่อการแตกพลักทั้งที่แอร์ในออฟฟิศเย็นเฉียบ ตกเย็น เอกตัดสินใจนำพวงกุญแจนั้นกลับมาด้วย เพราะกลัวว่าจะรบกวนคนอื่นที่ออฟฟิศตอนกลางคืน ระหว่างทางเดินเข้าหอพัก ซึ่งเป็นซอยเปลี่ยว ไฟทางติดติดดับดับๆ เอกรู้สึกเหมือนมีคนเดินตาม เสียงฝีเท้าดัง ตึก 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 สลับกับเสียง กริ๊ง กริ๊ง ที่ไม่ได้ดังมาจากกระเป๋าเขาแล้ว แต่มันดังมาจากด้านหลัง ห่างออกไปไม่กี่ก้าว เอกใจกล้าหันควับกลับไปมอง แต่ก็พบเพียงความว่างเปล่า และความมืดของซอยเปลี่ยว ลมเย็นยะเยือกพัดวูบผ่านหน้าเขาไป พร้อมกับกลิ่นไหม้จางๆ เหมือนกลิ่นฟืนไฟที่ลอยมาตามลม ทั้งที่แถวนั้นไม่มีใครเผาอะไรเลย ความกลัวเริ่มเกาะกินใจเอกมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อกลับถึงห้อง เขาตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะไม่เก็บของสิ่งนี้ไว้กับตัวอีกต่อไป เอกแกะพวงกุญแจกระดิ่งออกจากกระเป๋า แล้วโยนมันลงถังขยะใบใหญ่หน้าหอพัก ก่อนจะรีบวิ่งขึ้นห้อง ล็อกประตู ลงกลอน และเปิดไฟทุกดวงจนสว่างโร่ เขารู้สึกโล่งใจขึ้นมาเปราะหนึ่ง คิดว่าเรื่องบ้าๆนี้คงจบลงเสียที เอกอาบน้ำและพยายามทำตัวให้ผ่อนคลาย เปิดทีวีดูรายการตลกเพื่อกลบความเงียบ เวลาผ่านไปจนเกือบเที่ยงคืน เอกเผลอหลับไปบนโซฟาหน้าทีวี เขาต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เพราะรู้สึกหนาวเหน็บไปถึงกระดูก ทั้งที่ไม่ได้เปิดแอร์ ทีวียังคงเปิดอยู่ แต่หน้าจอกลายเป็นสีดำสนิท มีเพียงเสียงซ่าๆของสัญญาณที่ขาดหาย แต่สิ่งที่ทำให้เขาแทบหยุดหายใจ คือเสียงที่คุ้นหู เสียง กริ๊งกริ๊งดังมาจากหน้าประตูห้อง เอกตัวแข็งทื่อ จ้องมองไปที่ลูกบิดประตู เสียงนั้นไม่ได้ดังแค่ครั้งเดียว แต่มันดังต่อเนื่อง พร้อมกับเสียงเคาะประตูเบาๆ ก๊อก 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 แล้วตามด้วยเสียงครูดของเล็บยาวๆ ที่ลากลงมาตามบานประตูไม้ เอกรวบรวมความกล้าตะโกนถามออกไปว่า ใครครับ แต่ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงเสียงกระดิ่งที่ดังถี่ขึ้น รุนแรงขึ้น ราวกับว่าคนข้างนอกกำลังเขย่ามันด้วยความโกรธเกรี้ยว เอกค่อยๆย่องไปที่ประตู มองลอดผ่านตาแมวออกไป สิ่งที่เขาเห็นคือความว่างเปล่าของทางเดินหอพัก ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่ทันทีที่เขาถอนสายตาออกมา เสียงกระดิ่งกลับดังขึ้นที่ข้างหูเขาชัดเจน เหมือนมีคนมายืนกระซิบอยู่ข้างหลัง เอกสะดุ้งโหยง หันขวับกลับไปมองภายในห้อง บนโต๊ะกลางหน้าโซฟา พวงกุญแจกระดิ่งอันนั้น พวงที่เขาเพิ่งโยนทิ้งถังขยะไปเมื่อหัวค่ำ มันวางสงบนิ่งอยู่ตรงนั้น สภาพเปื้อนคราบเขม่าสีดำจางๆ ที่เดิมทีไม่มีอยู่ เอกถอยกรูดไปจนติดกำแพง ขาสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ ตอนนี้เขามั่นใจแล้วว่านี่ไม่ใช่เรื่องปกติ และเขาไม่ได้กำลังเผชิญหน้ากับโจรขโมยของ แต่เขากำลังเจอกับสิ่งที่มองไม่เห็น ที่ต้องการจะสื่อสาร หรือต้องการอะไรบางอย่างจากเขา เอกทรุดตัวลงนั่งกับพื้น สายตาจับจ้องไปที่พวงกุญแจกระดิ่ง ราวกับมันเป็นระเบิดเวลา เขาไม่กล้าแตะต้องมันอีก แต่ก็รู้ว่าหนีไปไหนไม่ได้ คืนนั้นทั้งคืน เอกไม่ได้นอนเลย เขาเปิดไฟสว่างโร่ นั่งจ้องพวงกุญแจนั้นจนเช้า ทุกครั้งที่เขาเผลอกระพริบตา หรือละสายตาไปเพียงเสี้ยววินาที เขาจะได้ยินเสียงกระดิ่งดังขึ้นเบาๆ เหมือนการเตือนว่า อย่าละสายตา เมื่อแสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องเข้ามา ความกลัวเริ่มทุเลาลงเล็กน้อย เอกตัดสินใจว่าเขาต้องหาคำตอบว่าของชิ้นนี้มาจากไหน และมันต้องการอะไร เอกใช้ทิชชู่ห่อพวงกุญแจนั้นอย่างระมัดระวัง แล้วนำมันออกมาส่องดูภายใต้แสงแดดชัดๆ อีกครั้ง คราวนี้เขาเพ่งมองรายละเอียดทุกตารางนิ้ว และเขาก็พบสิ่งผิดปกติที่บริเวณขอบด้านในของตัวระฆังทองเหลือง มีรอยสลักเล็กๆ ที่แทบมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เป็นตัวเลขไทยสลักไว้ว่า 404 และมีรอยขีดข่วนเป็นชื่อย่อภาษาอังกฤษว่า J ตัวอักษรดูบิดเบี้ยวเหมือนใช้ของแหลมคมขูดขีดด้วยความเร่งรีบ หรือความเจ็บปวด เอกรีบเดินทางกลับไปที่ตลาดนัดของเก่าที่เขาซื้อของชิ้นนี้มา หวังว่าจะเจอชายแก่คนเดิมเพื่อสอบถามที่มา แต่เมื่อไปถึงล็อกนั้นกลับว่างเปล่า เอกเดินถามแม่ค้าแผงข้างๆ แม่ค้าบอกว่า ลุงคนนั้นแกไม่ค่อยมาขายหรอก นานๆจะมาที แกชอบไปรับของมาจากพวกตึกร้าง บ้านที่ถูกไฟไหม้ หรือพวกของเหลือทิ้งจากที่เกิดเหตุมาขายถูกๆ เอกได้ยินคำว่าไฟไหม้ ขนแขนก็ลุกชันขึ้นมาทันที ภาพคราบเขม่าวดำที่ติดอยู่บนพวงกุญแจเมื่อคืน ย้อนกลับเข้ามาในหัว เขาลองค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับเหตุไฟไหม้ หอพัก หรืออพาร์ตเมนต์ที่มีเลขห้อง 404 ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ข้อมูลมากมายหลั่งไหลออกมา แต่มีข่าวหนึ่งที่สะดุดตาเขาที่สุด เป็นข่าวไฟไหม้หอพักหญิงเก่าแก่ย่านชานเมืองเมื่อ 5 ปีก่อน ต้นเพลิงเกิดขึ้นที่ชั้น 4 มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย เป็นนักศึกษาสาวที่ไม่สามารถหนีออกมาได้ทัน ชื่อของเธอขึ้นต้นด้วยตัว J ตรงกับรอยสลักบนกระดิ่ง เอกเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้แล้วว่า เจ้าของกระดิ่งนี้คือใคร และทำไมกลิ่นไหม้ถึงตามติดมาพร้อมกับเสียงกระดิ่งเสมอ หลังจากได้ข้อมูลเบื้องต้น เอกกลับมาที่ห้องด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้งกว่าเดิม เขารู้แล้วว่าเขากำลังถือครองของดูต่างหน้าของผู้ตาย แต่เขาไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อ จะเอาไปทำบุญถวายวัด หรือต้องเอาไปคืนที่เดิม คืนนั้นความเฮี้ยนเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น เอกไม่สามารถฝืนตื่นได้ตลอดคืน เขาพลอยหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย และทันทีที่เข้าสู่ห้วงนิทรา เขาก็ฝัน ในฝันนั้นบรรยากาศรอบตัวเป็นสีแดงฉาน ร้อนระอุจนแทบหายใจไม่ออก เอกมองเห็นภาพผ่านสายตาของใครบางคน เขากำลังวิ่งวิ่งอย่างตื่นตระหนกไปตามทางเดินแคบๆของหอพักไม้เก่าๆ ควันไฟหนาทึบคละคลุ้งไปทั่ว เสียงหวีดร้องของผู้คนดังระงม สลับกับเสียงไอโคลก พวงกุญแจกระดิ่งในมือกำลังสั่นไหวอย่างรุนแรงตามจังหวะการวิ่ง เสียงกริ๊งกริ๊งของมันดังแข่งกับเสียงไฟที่กำลังลามเลียฝาผนัง เจ้าของร่างพยายามจะวิ่งลงบันได แต่เปลวไฟลูกใหญ่พุ่งขึ้นมาจากชั้นล่างปิดทางหนี เธอหันหลังกลับไปที่ห้องห้องหนึ่ง หมายเลข 404 เธอพยายามเปิดประตูเข้าไปเพื่อหลบภัย หรืออาจจะเพื่อไปเอาของสำคัญบางอย่าง แต่ลูกบิดประตูร้อนจัดจนลวกมือ เธอทุบประตูร้องเรียกให้ใครสักคนช่วย แต่ไม่มีใครได้ยิน ในจังหวะที่สติกำลังจะเลือนรางเพราะสำลักควัน มือที่กำพวงกุญแจแน่นค่อยๆคลายออก กระดิ่งกลิ้งหลุดจากมือ ไหลไปตามพื้นไม้ที่เริ่มเอียง แล้วตกลงไปในร่องแตกของพื้น ร่างของเธอค่อยๆแน่นนิ่งไป พร้อมกับเสียงกระดิ่งที่เงียบลง เอกสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยสภาพเหงื่อท่วมตัว หอบหายใจถี่รัวเหมือนเพิ่งผ่านการวิ่งหนีตายมาจริงๆ เสียงกริ๊งดังขึ้นแผ่วเบาที่ข้างหูอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ได้ฟังดูน่ากลัวเหมือนก่อน มันฟังดูเศร้าสร้อยและวิงวอน เอกรู้ทันทีว่าสิ่งที่วิญญาณดวงนั้นต้องการไม่ใช่การหลอกหลอน แต่เธอต้องการให้เขาพาเธอกลับบ้าน พาพวงกุญแจชิ้นสุดท้ายที่เธอหวงแหน กลับไปสู่ที่ที่เธอจากมา กลับไปคืนที่หน้าห้อง 404 แห่งนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น เอกตัดสินใจลางาน เขาค้นหาพิกัดของหอพักร้างแห่งนั้นจากข่าวเก่า มันตั้งอยู่ในซอยลึกย่านชานเมือง ที่ปัจจุบันกลายเป็นพื้นที่รกร้าง เอกเก็บพวงกุญแจกระดิ่งใส่ถุงซิปล็อกอย่างดี แล้วออกเดินทางทันที ตลอดการเดินทาง เอกรู้สึกได้ถึงความหนักอึ้งที่กดทับลงบนบ่า เหมือนมีใครบางคนนั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของเขาไปด้วย และทุกครั้งที่รถตกหลุมหรือสะเทือน เสียงกระดิ่งจะดังลอดออกมาจากกระเป๋าเป้ แม้ว่าเขาจะห่อมันไว้อย่างดีแล้วก็ตาม เมื่อมาถึงจุดหมาย ภาพที่เห็นตรงหน้าคืออาคารพาณิชย์สูง4ชั้น สภาพทรุดโทรมจากการถูกไฟไหม้ ผนังตึกเป็นสีดำเมี่ยมจากคราบเขม่า หน้าต่างทุกบานแตกละเอียด เหลือเพียงกรอบหน้าต่างที่ดูเหมือนเบ้าตาที่กลวงโบจ้องลงมา รอบๆอาคารมีหญ้าขึ้นสูงท่วมหัว และมีรั้วสังกะสีเก่าๆกั้นไว้ พร้อมป้าย ห้ามเข้าที่สีซีดจาง บรรยากาศรอบข้างเงียบสงัดจนน่าอึดอัด ทั้งที่เป็นเวลากลางวันแสกๆแต่นกสักตัวก็ไม่มีบินผ่าน เอกจอดรถไว้ด้านนอก แล้วหาทางลอดช่องรั้วสังกะสีเข้าไป ทันทีที่เท้าของเขาเหยียบลงบนพื้นหญ้าภายในเขตหอพัก ลมเย็นเยือกพัดวูบเข้าปะทะหน้า ทั้งที่แดดกำลังเปรี้ยง เสียงกระดิ่งในกระเป๋าเป้เริ่มสั่นดังขึ้นเรื่อยๆ กริ๊ง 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 ถี่รัว เหมือนเร่งเร้าให้เขาเดินเข้าไป เอกสูดลมหายใจเข้า ลึกๆ รวบรวมความกล้า แล้วเดินตรงไปยังทางเข้าตึกที่มืดมิด กลิ่นเหม็นอับของราและกลิ่นไหม้จางๆ ลอยมาแตะจมูก ยิ่งเดินเข้าไปใกล้เท่าไหร่ ความรู้สึกอึดอัดก็ยิ่งทวีคูณ เหมือนอากาศรอบตัวมันหนักขึ้นจนหายใจลำบาก เอกก้าวเข้าไปในตัวตึก ชั้นล่างเต็มไปด้วยขยะและซากเฟอร์นิเจอร์ที่ถูกไฟไหม้จนจำสภาพเดิมไม่ได้ แสงสว่างส่องเข้ามาได้เพียงรำไร เขาต้องเปิดไฟฉายจากมือถือเพื่อส่องทาง บันไดทางขึ้นอยู่ทางขวามือ ราวบันไดเหล็กบิดงอจากความร้อนในอดีต เอกวางเท้าลงบนบันไดขั้นแรก เสียงไม้ลั่น เอียด ดังสะท้อนก้องไปทั่วตึกที่เงียบสงัด วินาทีนั้นเขาได้ยินเสียงฝีเท้าอีกคู่หนึ่ง ดังมาจากชั้นบน เดินย่ำลงมา ตึก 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 เพื่อมารอรับเขา เอกยืนตัวแข็งทื่ออยู่ที่ตีนบันได เสียงฝีเท้านั้นหยุดลงที่ชานพักบันไดชั้นสอง เขาเงยหน้าขึ้นไปส่องไฟฉาย แต่ก็พบเพียงความว่างเปล่า และความมืดที่ดูเหมือนจะกลืนกินแสงไฟ มีเพียงฝุ่นละอองที่ลอยฟุ้งอยู่ในลำแสง เอกกลั้นใจก้าวเดินต่อไป ทีละขั้น ทีละขั้น พยายามไม่สนใจเสียงแปลกปลอมรอบตัว ยิ่งขึ้นสูง ทางเดินยิ่งแคบลง และเต็มไปด้วยสิ่งกีดขวาง ผนังรอบด้านเต็มไปด้วยรอยคราบเขม่าที่เป็นรูปร่างประหลาด บางรอยดูเหมือนมือคนที่ตะเกียกตะกายหาทางออก เมื่อขึ้นมาถึงชั้น3บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไป อากาศที่นี่เย็นเยียบจนผิดปกติ และเสียงกระดิ่งในกระเป๋าของเขาก็ดังไม่หยุด มันดังแบบก้องกังวาน เหมือนเขากำลังเดินอยู่ในระฆังใบใหญ่ เอกเริ่มรู้สึกเวียนหัว ภาพซ้อนของเปลวไฟเริ่มแวบเข้ามาในหางตา เขาเห็นเงาลางๆของคนวิ่งผ่านไปมาที่หางตาซ้ายทีขวาที พอหันไปมองก็ไม่เจออะไร เหมือนจิตของเขาเริ่มเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ในอดีตมากขึ้นเรื่อยๆ เขามาหยุดที่หน้าบันไดทางขึ้นชั้นสี่ ชั้นที่เป็นจุดหมายปลายทางและเป็นจุดต้นเพลิง ใจของเขาเต้นแรงจนแทบจะทะลุอก ความกลัวบอกให้เขาหันหลังกลับ แต่ความรู้สึกผิดชอบชั่วดี และความต้องการที่จะจบเรื่องนี้ ผลักดันให้เขาก้าวต่อไป ทันทีที่เท้าแตะพื้นชั้นสี่ เสียงร้องไห้คร่ำครวญแผ่วเบาก็ดังแว่วมาตามลม มันเป็นเสียงของผู้หญิง ฟังดูเจ็บปวดและทรมาน เสียงนั้นดังมาจากสุดทางเดิน ที่ซึ่งห้อง 404 ตั้งอยู่ ทางเดินชั้นสี่เสียหายหนักที่สุด พื้นไม้บางส่วนทะลุเป็นรูโหว่ เห็นโครงเหล็ก เอกต้องเดินอย่างระมัดระวัง เขาค่อยๆเดินผ่านห้องต่างๆ ที่ประตูเปิดอ้าซ่า จนกระทั่งมาหยุดอยู่ที่หน้าห้องห้องหนึ่ง ประตูห้องนี้ยังคงปิดอยู่ แต่สภาพไหม้เกรียมจนเป็นตอตะโก ตัวเลข 404 ที่หน้าห้องเลือนลางแทบมองไม่เห็น แต่เอกจำมันได้แม่นยำจากความฝัน เขามายืนอยู่หน้าจุดเกิดเหตุแล้ว มือที่สั่นเทาของเขาล้วงเข้าไปในกระเป๋าเป้ หยิบพวงกุญแจกระดิ่งออกมา ทันทีที่กระดิ่งสัมผัสอากาศของชั้นสี่ มันก็หยุดสั่นและเงียบเสียงลงอย่างกระทันหัน ความเงียบที่เกิดขึ้นน่ากลัวยิ่งกว่าเสียงดังเสียอีก เอกยืนถือพวงกุญแจกระดิ่งอยู่หน้าประตูห้อง 404 ความเงียบรอบตัวทำให้เขาได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองชัดเจน เขาค่อยๆเอื้อมมือไปจับลูกบิดประตูที่ดำเมี่ยม รู้สึกสากมือจากคราบเขม่า เขาพยายามบิดมัน แต่ลูกบิดแข็งเกร็ง เหมือนถูกล็อกตายจากด้านใน หรือไม่ก็สนิมกินจนขยับไม่ได้ เอกตัดสินใจใช้ไหล่กระแทกเบาๆ ประตูไม้ที่ผุกร่อนส่งเสียงลั่น เอียด ก่อนจะค่อยๆ แง้มเปิดออก เผยให้เห็นความมืดมิดภายในห้อง กลิ่นเหม็นไหม้ฉุนกึกพุ่งออกมาประทะหน้าเอกอย่างรุนแรง เหมือนไฟเพิ่งมอดลงเมื่อวาน เอกยกไฟฉายส่องเข้าไปภายในห้อง สภาพในห้องเละเทะไม่มีชิ้นดี เตียงนอนเหลือเพียงโครงเหล็ก ตู้เสื้อผ้าล้มระเนระนาด กองขี้เถ้าและซากปรักหักพังทับถมกันอยู่เต็มพื้น
เอกก้าวเท้าเข้าไปในห้อง พื้นห้องส่งเสียงกรอบแกรบจากเศษซากที่เขาเหยียบย่ำ เขากวาดสายตาไปรอบๆ เพื่อหาจุดที่เหมาะสมที่จะวางพวงกุญแจคืน ทันใดนั้น สายตาของเขาก็ไปสะดุดกับมุมห้องด้านในสุด ตรงนั้นพื้นไม้ทะลุเป็นรูโหว่ขนาดใหญ่ และมีแสงสว่างเรืองรองสีส้มจางๆ ลอยขึ้นมาจากรูนั้น เหมือนมีไฟกำลังคุกรุ่นอยู่ข้างล่าง เอกใจหายวาบ รีบถอยหลัง แต่ขาของเขากลับก้าวไม่ออก เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นมาฉุดข้อเท้าเขาไว้ เขาพยายามดิ้นรน แต่ยิ่งดิ้น แรงบีบที่ข้อเท้าก็ยิ่งแน่นขึ้น เอกก้มลงมองที่เท้าตัวเอง สิ่งที่เขาเห็นคือเงาสีดำทมิฬ รูปร่างเหมือนมือคน ยืดออกมาจากเงาใต้เตียง จับข้อเท้าเขาไว้แน่น ในขณะเดียวกัน เสียงกระดิ่งในมือของเขาก็เริ่มร้อนจี๋ขึ้นมา จนแทบถือไม่ได้ เอกเจ็บปวดแต่ก็ไม่กล้าปล่อยมันหลุดมือ เสียงร้องไห้ที่เคยแผ่วเบา ตอนนี้ดังระงมไปทั่วห้อง ช่วยด้วย ร้อน ไม่ไหวแล้ว เสียงนั้นไม่ได้ดังผ่านหู แต่ดังเข้ามาในสมองของเขาโดยตรง ภาพลวงตาเริ่มปรากฏชัดเจนขึ้น เอกเห็นไฟกำลังลุกไหม้รอบตัวเขาจริงๆ เปลวไฟสีส้มแดงกำลังลามเลียเข้ามาใกล้ เขาติดอยู่ในภาพจำสุดท้ายของวิญญาณดวงนี้ สติของเอกเริ่มเตลิด เขาตะโกนบอกตัวเองว่านี่ไม่ใช่ความจริง มันเป็นแค่ภาพหลอน เอกหลับตาแน่น พยายามรวบรวมสมาธิ นึกถึงจุดประสงค์ที่เขามาที่นี่ ผมเอาของมาคืน ผมพาคุณกลับมาแล้ว เอกตะโกนก้อง แข่งกับเสียงไฟในภาพหลอน เขาชูพวงกุญแจกระดิ่งขึ้นสูง นี่คือของของคุณ รับมันไป แล้วปล่อยผมไป สิ้นเสียงตะโกน แรงบีบที่ข้อเท้าค่อยๆคลายออก ความร้อนจากพวงกุญแจเริ่มลดลง ภาพเปลวไฟรอบตัวค่อยๆจางหายไป กลับกลายเป็นสภาพห้องร้างที่มืดมิดตามเดิม เอกหอบหายใจหนักหน่วง เหงื่อท่วมตัว เขาเดินโซซัดโซเซไปที่รูโหว่กลางห้องที่เขาเห็นในนิมิตตอนแรก ตรงนั้นมีคานไม้ไหม้ไฟพาดอยู่ และที่ซอกหลืบเล็กๆบนคานไม้นั้น เขาเห็นอะไรบางอย่างสะท้อนแสงไฟฉาย มันคือกิ๊บติดผมโลหะรูปดอกไม้เล็กๆ ที่ยังคงสภาพดีอย่างเหลือเชื่อ วางอยู่คู่กับเศษผ้าที่น่าจะเป็นกระเป๋าเงินใบเก่า เอกรู้ทันทีว่านี่คือจุดที่เธอทำของหล่นหาย หรืออาจจะเป็นจุดที่เธอสิ้นใจ เอกค่อยๆคุกเข่าลง วางพวงกุญแจกระดิ่งลงไปข้างๆกิ๊บติดผมนั้นอย่างบรรจง ทันทีที่โลหะสัมผัสกัน เสียงวิงแหลมสูงดังขึ้นวูบหนึ่ง ก่อนจะเงียบหายไป บรรยากาศที่เคยหนักอึ้งและกดดัน พลันเบาบางลงอย่างน่าประหลาด ลมเย็นๆพัดเข้ามาทางหน้าต่างที่แตกกว้าง พัดเอาความร้อนและความอึดอัดออกไป เอกเงยหน้าขึ้นมองที่มุมห้อง เขาเห็นร่างจางๆของหญิงสาวคนหนึ่งในชุดนักศึกษาที่มีรอยไหม้ขาดวิ่น เธอยืนมองเขาด้วยใบหน้าที่เศร้าสร้อย แต่แววตาดูสงบลง เธอค่อยๆคลี่ยิ้มบางๆให้เขา เป็นรอยยิ้มของการขอบคุณ ก่อนที่ร่างนั้นจะค่อยๆเลือนหายไปกับความมืด เอกพนมมือไหว้ขอขมาและอุทิศส่วนกุศลให้เธอสั้นๆ ไปสู่สุคตินะครับ ผมเอาของมาคืนให้แล้ว หมดห่วงได้แล้วนะ เขาพูดกับความว่างเปล่า ก่อนจะค่อยๆถอยหลังออกจากห้อง ปิดประตูที่พังยับเยินนั้นลงเบาๆ เป็นการปิดฉากเรื่องราวความผูกพันที่น่าเศร้านี้ เอกเดินลงมาจากตึกร้าง ด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ขาที่เคยหนักอึ้ง ตอนนี้กลับเบาสบาย เขาเดินผ่านโถงทางเดินชั้นล่าง ลอดรั้วสังกะสีออกมาสู่โลกภายนอก แสงแดดยามบ่ายที่สาดส่องลงมาทำให้เขารู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาด เขาขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน โดยไม่มีเสียงกระดิ่งดังรบกวนอีกเลย ไม่มีเสียงฝีเท้าตามหลัง ไม่มีใครซ้อนท้าย ความเงียบสงบที่เขาโหยหามาตลอดหลายวัน ในที่สุดก็ได้กลับคืนมา คืนนั้นเอกหลับสนิทเป็นครั้งแรกในรอบสัปดาห์ เขาไม่ฝันเห็นไฟ ไม่ฝันเห็นใคร และไม่มีเสียงกริ๊งกริ๊งมารบกวนชีวิต ชีวิตของเอกกลับมาเป็นปกติ แต่เขาก็ได้บทเรียนราคาแพงว่า ของเก่า ของมือสอง ทุกชิ้นมีประวัติ มีเรื่องราว และอาจมีเจ้าของที่ยังคงหวงแหน การจะนำของใครมาใช้ บางทีเราอาจต้องขออนุญาต หรือพิจารณาให้ดีเสียก่อน เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่า เรากำลังพาอะไรกลับบ้านมาด้วย เรื่องราวของเสียงกระดิ่งปริศนาก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์และเตือนใจใครหลายๆคน เวลาไปเดินตลาดของเก่าครั้งหน้า ลองสังเกตให้ดีนะครับว่า ของที่คุณกำลังหยิบขึ้นมา มีรอยตำหนิแปลกๆ หรือมีความรู้สึกเย็นยะเยือกแฝงอยู่หรือเปล่า เพราะบางทีเจ้าของเดิมเขาอาจจะกำลังยืนมองคุณอยู่ข้างๆแผงนั้นก็ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังมาจนถึงตอนจบนะครับ หากชอบเรื่องเล่าหลอนๆบรรยากาศสมจริงแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องสยองขวัญในตอนต่อไป สำหรับคืนนี้ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ